ถ้าเป็นสมาธิ เมื่อพูดถึงสมาธิ ก็จะเห็นได้อย่างเดียวกันอีกว่า จิตของคนที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดนั่น มันจะเป็นสมาธิจริงสมาธิแท้แล้วก็ตลอดเวลา ไม่ต้อง ไม่ต้องตั้ง ความภาคเพียรพยายามที่จะทำอะไรกันอีก มันไม่มีความยึดมั่นถือมั่นซะแล้ว ไม่มีเรื่องตัวกูกูแล้วจิตมันก็เป็นสมาธิคือสงบเย็นอยู่เป็นปกติ หรือจะพูดให้เลยไปถึงปัญญา ถ้า เห็น สิ่งทั้งหลายจนไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วมันก็เป็นยอดสุดของปัญญาเสียแล้ว มีการศึกษาในเรื่องศีลสมาธิปัญญามันเป็นเรื่องเดียวกันหมด ถ้าว่ากันโดยเนื้อความ ที่เป็น ของลึก เป็นของแท้จริงแล้วมันก็มา จากรากฐานอันเดียวกันคือธรรมะหรือการเห็นธรรมะหรือการเข้าถึงธรรมะ มันเลยมีศีลสมาธิปัญญารวมกันไปในตัวเป็นสิ่งเดียวกันเป็น เกลียวกันไป ไม่แยกจากกัน นี่เรียกว่าเห็นธรรมะเข้าถึงธรรมะและศึกษาธรรมะ กันอย่างนี้ ดีกว่า อย่างน้อยก็ดีกว่าที่แล้วแล้วมาซึ่งศึกษากันในตัวหนังสือหรือการพูดการจาการอะไรต่างๆมันก็พอแล้วหรือมันอาจจะเหลือเกินไปแล้ว ก็เปลี่ยนเป็นการศึกษา ที่ไม่ต้องพูดกันบ้างหรือว่าที่ไม่ต้องอ่านกันเสียตะพืชไปบ้าง ด้วยการศึกษาการศึกษาด้วยการดูข้างใน พิจารณาข้างใน ที่ตัวธรรมะนั่นเอง ถ้าทุกคนตั้งต้นการศึกษา มาตั้งแต่แรกๆในลักษณะอย่างนี้ ก็จะมีความก้าวหน้าในทางธรรมะยิ่งกว่าที่เป็นอยู่ในบัดนี้ เดี๋ยวนี้ก็ มีขนบธรรมเนียมประเพณี ทำให้เข้าวัดทำให้บวชพระบวชเณร แล้วก็มาเรียนธรรมะหนังสือ นี่มันก็ช่วยไม่ได้ก็น่าเห็นอกเห็นใจอยู่ก็น่าให้อภัยอยู่เหมือนกัน เพราะคนเหล่านี้ก็มา จาก บ้าน ที่ไม่เคยรู้เรื่องธรรมะ แล้วก็มาบวชเป็นพระเป็นเณรก็ตามขนบธรรมเนียมประเพณี ไม่ใช่เห็นธรรมะจริงจนเกิดความเบื่อหน่ายระอาบ้านระอาระอาโลก แล้วจึงมาบวช นั่นก็จึงมาตั้งต้นกันใหม่ที่วัด ออกมาด้วย การกระทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีว่าบวชนี่ดีจะได้ศึกษาธรรมะ ก็ยอมเชื่อ ก็บวชก็มาอยู่วัดเป็นต้น ก็เพื่อศึกษาธรรมะ ก็มาติดอยู่ที่ธรรมะหนังสือธรรมะคำพูด เรียนกันไปสอบไล่กันไป กว่าจะเป็นที่พอใจหรือว่ากว่าจะไม่ไหวแล้ว ที่นี่ก็เกิดเป็นปัญหาขึ้นว่าจะไปทางไหนดี ถ้าจะมาทางปฏิบัติมันก็ดีแน่ถ้ามาได้ แต่ถ้าศึกษาธรรมะมาผิดๆมันก็ไม่รู้จะปฏิบัติให้ถูกต้องได้อย่างไร ก็มาสร้างกันใหม่สำหรับการปฏิบัติให้มีการปฏิบัติที่ถูกต้อง จะมีผลหรือไม่มีผลก็อยู่ตรงที่ว่าทำถูกหรือทำผิด แต่ถ้าเอาเป็นว่าเดี๋ยวนี้ก็ เอื้อมระอา กันเต็มทีแล้ว เรื่องธรรมะหนังสือธรรมะคำพูด ใช้เป็นธรรมะปฏิบัติกันเสียที ถ้าจะลงมือปฏิบัติอย่างไร ก็ต้องวกไปหาเรื่องที่พูดแล้วเมื่อกี้นี้เองว่าจงดูลงไปที่จิตใจความรู้สึกที่รู้สึกอยู่ในจิตใจ อย่างไรเรียกว่าดำอย่างไรเรียกว่าขาว อย่างนี้ก็ยังดี หรือว่าอย่างไรเรียกว่ากิเลสอย่างไรเรียกว่าความทุกข์อย่างนี้ก็ยังดี ให้เห็นชัดลงไปว่าเมื่อไรจิตว่างจากกิเลสและความทุกข์ เมื่อไรจิตเต็มอยู่ด้วยกิเลส หรือความทุกข์ นี่จิตมีราคะจิตไม่มีราคะจิตมีโทสะจิตไม่มีโทสะ จิตมีโมหะจิตไม่มีโมหะ เหล่านี้เป็นต้นดูกันเรื่อยไป ให้เข้าใจเรื่องจิต รู้จักจิตและรู้จักสิ่งที่กำลังมีกำลังเกิดอยู่พร้อมกันกับจิต นี่ก็เป็นธรรมะ ที่ลึกลงไป มันดูแล้วมันก็ไม่ น่าจะถือว่ายากหรือเหลือวิสัย แต่คนมันก็พูดว่ายากหรือเหลือวิสัย ที่แท้มันไม่ตั้งใจจะ ศึกษาไม่ตั้งใจจะฟัง ข้อนี้อาตมายืนยันได้ ว่าคนส่วนมากแม้ที่มาที่นี่ก็ไม่ตั้งใจจะฟัง ไม่ตั้งใจจะศึกษาไม่ตั้งใจจะเข้าใจสิ่งที่กำลังพูดให้ฟัง มากันร้อยคนหรือพันคน จะหาคนที่สนใจจะ ฟังให้เข้าใจจริงสักสองสามคนก็ยังหาได้ยาก พูดไปเดี๋ยวก็หลับแล้ว หรือพูดไป ฟังเดียวใจมันผู้ฟังก็ลอยใจลอยไปเรื่องอื่นอยากจะไปฟังเรื่องอื่นจะไปดูที่อื่นแล้ว พูดเรื่องธรรมะจริงๆนี่ ไม่เป็นที่ตกใจแก่บุคคล หรือว่า น้อยมาก มีสองสามคนในร้อยคนในพันคน ก็เลย ล่อให้ ด้วยการเขียนภาพ แจกลูกตา น้อยคนที่จะรับ เอาลูกตา คนส่วนมากก็ไม่รับเอาลูกตา นั่นแหละเห็นได้ชัด อยู่ตรงที่คนเหล่านั้นไม่สนใจ การที่จะพูดเรื่องธรรมะจริง ที่ค่อนข้างจะจริงมันจริงมันก็ต้องลึกหน่อย พอพูดลึกหน่อยมันก็ไม่สนใจฮะ มันพยายามที่จะ ปัดออกไปเสีย มันก็ไม่ตรงกับความต้องการนี่ก็จริงอยู่ แต่ว่าถ้าทนฟังทนสนใจกันบ้าง มันก็อาจจะเข้าใจ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นเรื่องที่น่าสนใจหรือต้องการ ขึ้นมาได้ทีหลัง เมื่อสังเกตดูกิริยาการอันนี้แล้วก็ทำให้เข้าใจได้ทันที ว่าทำไมท่านจึงมีคำพูด ที่พูดว่า บุตุชน คือคนโง่คนหนาไปด้วยกิเลส อสุตวาผู้มิได้สดับ ไม่ได้รับ การสดับ ตับฟังในธรรมะของพระอริยเจ้ามันเป็นอย่างนี้เอง ที่แรกก็ไม่เข้าใจว่าบุตุชนนี่มันจะเป็นอย่างไร ต่อเมื่อสังเกตเห็นคนเหล่านี้เข้า ก็รู้ว่าบุตุชนมันเป็นอย่างนี้เอง มันมีอะไรมาคอยปิดคอยบังคอยกั้นเอาไว้ไม่ให้ คำแม้แต่คำพูดเนี่ยเข้าไปในจิตใจ อย่าว่าถึงว่าธรรมะชั้นสูงสุดจะเข้าไปในจิตใจ เขามีอะไรของเขาก็ไม่รู้ เป็นความต้องการหรือเป็นความหวังเป็นความอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่คอยปิดคอยกั้นเอาไว้ ไม่ให้เรื่องของธรรมะแท้จริงเข้าไปสู่จิตใจ จนเกิดความสนใจ นั่นมากันร้อยคนพันคนนี่ก็เหลือสักสองสามคนที่จะ มีธรรมะ ในใจ ติดกลับไป ราวกับว่าได้รับแจกลูกตา